Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Legend WildRift นะครับแล้ววันนี้นะผมก็จะมาเล่นตัวของ Kha'Zix นะครับผมเพื่อได้รับชมกันนะก็ Kha'Zix ที่ผมจะเล่นในวันนี้จะเป็น build นะครับผมสายป่วนใน teamfight นะมี damage นะครับมีเลือดนะครับผมมี sustain นะเรียกได้ว่าตายยากนะครับผมแล้วก็มี damage ที่แบบว่าสามารถ trade ได้เรื่อยๆนะซึ่งมันจะโกงขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้เลยครับโอ้แล้วเจอตัวของลีซินแต่ว่าลีซินมาช้าไปนะเราได้ปูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคตอนนี้วิเราเหมือนฝั่งตรงข้ามจะได้ป้อมเพื่อนเราแต่ดีนะเพื่อนเราแฟดทันนะครับก็ตอนนี้ไม่มีที่ให้ gank เลยครับเดี๋ยวมาแวะเลนล่างซะหน่อยโอ้โหเจอวอร์ดอีกแต่ว่าไม่สนวอร์ดแล้วกระโดดไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้เพื่อนเราเข้ามาแฟดแบบชงกันอย่างสวยงามพระรามแปดสุดๆครับเรียบร้อยครับได้มาสองตัวแบบนี้เลนล่างเราได้เปรียบเราเก็บ control ward ตรงนี้เอาสวยนิดหน่อยนะก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะ Kha'Zix เนี่ยต้องพยายามอีโวให้ได้หลายๆ skill ก่อนนะเราเหมือนเพื่อนเราจะโดนว่ะอ่าโอเคเซราฟีน ulti ไม่โดนนะครับผมฟิดเดิลสติ๊กน่าจะตายหรือเปล่ารอดครับแต่ว่าคาม่าเราไม่น่ารอดครับตัวของไคซา ulti แล้วเรียบร้อยแบบนี้ผมก็โดดไปหาฟิดเดิลก่อนเลยละกันกระโดดกลับมาทำไมตัวของไคซาเนี่ยเอาเมื่อไหร่ก็ได้ครับเรียบร้อยครับแบ่งกันไปคนละ kill นะตอนนี้ก็เกิดอยู่ครับช่ำๆนะถ้าไม่ไปพลาดตายน่าจะแบกเกมได้อยู่ครับมาครับสำหรับมังกรตัวแรกนะครับผมเดี๋ยวเอามังกรไฟก่อนเลยนะเพื่อนเราจะได้มี damage กันแบบลุกโชนนะกระโดดเข้าไปป่าเลย ตอนนี้ฝั่งเรานะครับมี เอ พี ถึง สาม ตัวเลยนะ ไม่มี เอ ดี Carry น่าจะเป็น เอ พี ซี แทนครับ แล้วตัวของลีซินเลือกที่จะเอา Rift ไปเป็นที่เรียบร้อย เราก็ได้มังกรไฟแล้วครับ เดี๋ยวเราไปช่วยทางด้านเลนกลางนะ กันบ้านก่อนนะเผื่อตัวของลีซินเข้ามาปล่อย Rift ครับโอเค จังหวะนี้ผมดักได้อยู่อู้แล้วเขากดสแกนผมต้องถอยออกมา ผมต้องถอยออกมา ผมจะผมจะโดน ผมจะโดนแบบว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแล้วโดนเฟียชิปหายแล้วผมรอดปะวะเนี่ยอือยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้โหยังยื้อได้อยู่ยังยื้อได้อยู่โอ้โหแล้วแรกไปได้หนึ่งตัว จังหวะนี้ตัวไคสะโอ้โหเข้ามาเอาผมผมโดน shutdown ไปแล้วจังหวะนี้เพื่อนเรา save เราสุดครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมากันเยอะกว่านะตัวตัวของ Ryze เราไม่ได้มานะมาช้าไปหน่อยแต่ยังดีเก็บตัวของรีซินไปได้นะฮะผมช็อตเมื่อกี้นี่คือแบบยื้อสุดหัวใจเลยอะแล้ว buff ฟ้ากำลังจะเกิดครับ เดี๋ยวเราน่าจะเอาได้อยู่นะรีซินไม่รู้อยู่ไหนครับเราเราเวทเลยครับเราพยายามใช้ skill ให้ได้ต่อเนื่องเยอะๆนะ เนื่องจากเราเล่นเป็นสายมานาโมเนะนะครับผมได้บูรามานามาเนี่ยเราก็จะแรงครับ แต่ว่ารีซินก็ไล่เราสุดเหมือนกัน แต่ว่าถอยไปแล้วครับ น่าจะไปเอาปูหรือเปล่าเรา evo skill ultimate นะครับผมดูซิปูเอาอยู่ไหมอ่าไม่เอาครับไม่เอาเราก็ขโมยเลยครับผมไม่รู้รีซินไปไหนนะ แต่ว่าเราเวทยับครับตอนนี้ตัดทรัพยากรแบบยับยับครับ ตัวของไคสาวิจะเจอ control ward ตรงนี้เคลียร์ทิ้งไปเลยครับ แต่ว่าโอ้โหเราเพื่อนเราสวยมากครับผมตัวของไคสาวิแล้วตัวของรีซินมาทำอะไรมาเตะเรา แต่ว่ายังไงจังหวะนี้ตัวของฟิดเดิลอือหือเขาเชื่อมเราเขาเชื่อมเราเราหายตัวไม่ได้เราต้องถอยเราต้องถอยเราต้องถอยถอยยาวครับถอยยาวโอ้โหโดนลุมแบบนี้สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนก็มาย้ำเลนล่างเรื่อยๆครับนะจังหวะนี้เรามุดหญ้าได้นะเขาน่าจะไม่เห็นนะครับผมเดี๋ยวเรามุดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้โอเคเรียบร้อยกระโดดครับผมโอ้โหเป็นการมุดที่แบบเรียบร้อยเลยเหลือ ulti อีกรอบนึงด้วยนะ แต่ว่าตัวของไคสาตายแล้วครับผมน่าจะได้ป้อมแน่นอนนะครับผมถ้าเราเคลียร์ wave นี้เข้าไปได้นะโอเคเดี๋ยวปล่อยให้ minion ตีไปเลยแล้วกันนะอ่าแต่ตัวของฟิดเดิลมาตัวฟิดเดิลมาเราก็ตีไปเลยครับผมหมายถึงตีฟิดเดิลนะอย่างนี้จังหวะนี้ยังไงอือหือพยายาม slow เราได้ไหมแต่ว่าเขารอดครับผมเพราะว่าผมไม่มีกระโดดนะผมกระโดดใส่เขาไปแล้วโอเคครับช็อตนี้เดี๋ยวเราไปอ้อมหลังนะครับแต่เหมือนตัวของฟิดเดิลสติ๊กจะรู้ตัวหรือเปล่ายังไงรอกระโดดแต่ว่าไม่ได้แล้วตัวของคามิวมาโอ้จังหวะนี้ต้องสไลด์โตครับผมวิ่งไปทางด้านเลนกลางต่อเลยแล้วกันตัวของ Ryze นะค่อนข้างลึกมากๆตัวของไคสาครับผมยิง skill สองมาเช็คตอนนี้ Ryze น่าจะแบบรู้ตัวแล้วครับผมกำลังจะกด ulti แต่ว่าโดนไล่ออกมากระโดดปาดคอไปครับผมตัวของป๊อปปี้ดันชงให้สวยมากครับเรา buff ฟ้าเกิดพอดีนะโอ้โห timing เป๊ะจัดครับและเลนล่างครับมีมวยอีกแล้วนะ แต่ว่า Ryze วิ่งหนีไปแล้วครับเป็นตัวของคาบิวไคสาที่ตายไป ส่วนผมก็มาเวทแล้วกันแต่ตัวของลีซินรู้แล้วครับผมน่าจะไม่ปล่อยง่ายๆหรือเปล่ารอบนี้แต่ว่าผมได้มาอีกแล้วครับตัวของลีซินพยายามจะเข้ามาสู้กับผมแล้วยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยไหมอือหือกดตัวทองยื้อเวลาอยู่ผมรอปาดโอเคจะแฟดไปไหนละจ๊ะนี่หลบได้ครับผมผมผิวเกินวิผมจะตายผมจะตายผมจะตาย อ่าผมสวนได้นะ ผมมีตัวของนี่ครับผม rune Grab Undying ครับผมตีแล้วเด้งเลือดครับตัวของฟิดเดิลสติ๊กตอนนี้ครับจากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าแทนแล้วฮะแล้วผมไปเอาตัวของมังกรต่อเลยแล้วกันนะเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะฮะผมโอ้โห เป็นช็อตที่โกงความตายจัดๆนะเมื่อกี้ตีตัวของ Grab Undying นะเลือดเด้งขึ้นมาฟิดเดิลปิด damage ไม่ได้แต่ตัวของคามิวพยายามจะเข้ามาแต่ผมได้มังกรผมก็โดดถอยออกมาเลยครับแต่ก็โดนเตะการคอหักแล้วผมอ่าจังหวะนี้เดี๋ยวอ่าเวท buff ตัวเองก่อนครับเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามนะมาเขาผมนะเดี๋ยวผมจะมี buff เล่นครับเรียบร้อยแล้วได้ buff มาที่เรียบร้อยแล้วตัวของไคสาพยายามจะถอยไปครับอ่าผมเอาได้นะผมเอาได้เนี่ยโอ้โหแล้วป๊อปปี้ดันสวยอีกแล้วครับจังหวะนี้กระโดดเข้าไปปาดคอขาดครับตัวของไคสาไม่รู้หิวอะไรนะเข้ามาเล่นคนเดียวไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราดันกลางได้นะครับผมจังหวะนี้นะโอเคเอ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหเราไลท์ combo เราอือหือเราฟิดเดิลมาอีกกูจังหวะนี้โดน shutdown ครับแบบว่าเล่นทีเผลอครับแบบตกใจจัดนะ โอ้มีการ warp มาดักข้างหน้าด้วยนะ ตัวของ Ryze ครับผมโอ้แล้วเพื่อนเราไปโดน burst อีกหนึ่งตัวครับ จังหวะนี้ไม่สวยเลยครับผมโดน shutdown ไปแล้วนะ ตัวของคามิวครับดันล่างนะ น่าจะ warp ตรงพุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะไปก่อกวนเขาได้เดี๋ยวให้เพื่อนเราดันไปนะ ยิงโบะอ๋อโดนจริงครับโอ้แล้วตัวของคามิวรู้ตัวแล้วจังหวะนี้เดินถอยออกมาเลือดเหลือครึ่งหลอดยังไงแล้วเขาก็โดดด้วยที่จะสวนผมแล้วเขา ulti ใส่ผมแบบนี้ผม ulti ยื้อเวลาหายตัวครับโอเค แต่โดนปาดไปหนึ่งทีแต่ว่าผมมี rune Grab Undying นะ มี rune Grab Undying นะ ยังไงยังไงตัวของคามิวครับเรียบร้อยนะ trade แพ้ไปครับผมเดี๋ยวเช็ค Baron ซะหน่อยนะครับโอเคเขาเอาปูไปแล้ว แต่ว่าเหมือนมีคนจะมาเช็คผมแล้วนะวิ่งมาอย่างไวเลยตัวของไคซ่าแล้วผมกด evo skill พอดีช็อตนี้โอเค ไม่มีใครมาต่อสินะ ผมตี golem ไปอ้าชิบหายฟิดเดิลสติ๊กไอเชี่ยเอ้ยโอเคแต่ว่าผมน่าจะรอดอยู่เรียบร้อยครับผมแล้วเพื่อนเราเข้ามา save สวยนะฟิดเดิลสติ๊กขึ้นมาคนเดียวเมื่อกี้แต่ตัวของไคซ่าเดินแหลมมาแบบนี้ยังไงยังไงหายตัวหนีไปแต่ว่าผมไม่ปล่อยไว้แค่นี้แน่นอนโอ้โหแล้วโดนเซราฟีนต่อเสียงแบบนี้ครับผม double kill ไปกระโดดไปหาตัวของลิซินแบบนี้กด Void Spike ไปแต่ตัวของลิซินครับกดตัวทองยื้อเวลาไปได้อีกแล้วครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามนะ warp มาช่วยครับตัวของ Ryze นะครับผมผมกระโดดเข้าไปปาดโอ้โหแต่ไม่ทันครับผมตัวของ Ryze แรงมากนะโดน skill สามกับ skill หนึ่งซิ่งใส่ครับตายเลยแล้วเพื่อนเราพยายามจะยื้อ fight กันอยู่แต่ว่าฝั่งเราไม่มี เอ ดี Carry ครับมีแต่ตัว mage เอ พี ซี ที่คอย poke ระยะ skill เรื่อยๆครับโอ้โหแล้วตัวของคามิวจังหวะนี้เพื่อนเรารอดหรือไม่ครับเราไลท์ของเรากระโดดมารอดครับผมมีตัวของคาม่าคอย save อยู่สังงันนะสวยเฉยฮะโอ้โหช็อตเมื่อกี้เนาะโดนฟิดเดิลให้ผมเซอร์ไพรส์แต่ว่า jump scare อีกแล้วนะครับแต่ดีนะที่ว่าตัวของฟิดเดิลนะฆ่าผมไม่ตายนะไม่งั้นเมื่อกี้ fight อาจจะเสียเยอะกว่านี้ ฝั่งตรงข้ามน่าจะได้ Baron นะผมไม่น่าจะไปทันนะครับเนี่ยแต่ว่าเราสามารถฆ่าเขาได้เลยนะครับจากการกระโดดเข้าไปเปิดแบบนี้เลยครับไม่กลัวตายครับเนื่องจากว่าบิวผมเป็นบิวเลือดนะโอเคแล้วตัวของคามิวมามามาเรียบร้อยแบบนี้โอ้โหหายตัวไม่ทันโดนคามิวเตะก้านคอครับหายไปเลยอ่าแต่ว่า fight นี้เพื่อนเราชนะเนี่ยของฝั่งตรงข้ามได้ Baron นะครับผมแต่ว่าเพื่อนเราเก็บไปสี่ตัวครับผมมีตัวของคามิวตัวเดียวที่รอดไปได้นะรอดหรือเปล่าไม่รู้ครับโอเครอดไหมรอดแหละน่าจะรอดแหละแต่ตัวของป๊อปปี้เราใส่สุดป๊อปปี้เราเอาสุดครับผมกะไม่ให้ใครรอดครับผมจังหวะนี้แล้วเพื่อนเรามากันต่อแล้วจังหวะนี้นะตัวของคาม่ารวบไปได้ตัวของคามิวพยายามดิ้นอยู่ตัวของป๊อปปี้ดันติดกำแพงไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมตายหมดนะครับผมห้าตัวเลยนะแล้วตอนนี้ตัวมังกรกำลังจะเกิดนะครับฝั่งตรงข้ามได้ Baron ไปแต่เหมือนจะยังดันไม่ได้ครับแล้วตัวของไคสากับฟิตเดิลตรงนี้นะโอ้โหถ้ามีคนมาปิดผมได้นี่ แจ่มแมวครับผมเข้าเลยแล้วกันนะ เดินแยกกันด้วยแบบนี้ตัวของไคซ่าอ้าวแฟดหนีแต่ว่าโดนวอยสไปไปกระโดดเข้าไปขย้ำครับตัวของฟิดเดิลสติ๊กพยายาม ulti นะคาวสตอมเข้ามา burst นะแต่ว่าเรียบร้อยครับโอ้โหตัวของลีซินเดินเข้ามาเตะก้านคอตัวของคาม่าแตกไปก่อนนะเมื่อกี้นึกว่าจะได้ตัวของฟิดเดิลสติ๊กนะแต่ตัวของลีซินเข้ามา save สวยมากๆนะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้ครับผมโอ้โหเซราฟีนร้องเพลงสวยจัดครับผมโดนไปสามตัวนะโอเค จังหวะนี้ตัวของฟิดเดิลไม่มีอะไรจะเล่นแต่ตอนนี้ผมขอโฟกัสมังกรก่อนครับเรียบร้อยครับเราได้ soul มังกรมาตัวของลีซินแตกไปตัวของฟิดเดิลสติ๊กกำลังจะแตกต่อครับผมและตัวของคามิวโอ้โหผมไม่มีเลือดว่ะผมไม่กล้าเข้าใกล้ว่ะกลัวเขาเตะก้านคอผมอีกนะผมผมต้องถอยว่ะโอ้โหผมช่วยป๊อปปี้ไม่ได้ว่ะป๊อปปี้เดินมานี้เดี๋ยว slow ให้โอ้โหไม่ได้เลยครับผมจังหวะนี้ผมต้องถอยแล้วนะอ่าไม่มี ulti จุกเลยครับหวังว่าตัวของคามิวจะไม่รู้นะขอวับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเรียบร้อยครับรอดไปได้ครับผมโอ้โหไฟเมื่อกี้นี่คามิวตัวเดียวเลยนะตัวปัญหาเนี่ยเอาไม่ลงครับมาครับตัวของคามิวนะรอบนี้ต้องเอาให้ได้ครับนี่ทำเพื่อนเราทำเพื่อนเรามาดีมาแล้วตอนนี้เรามีกำลังเสริมครับแต่ตัวของ Ryze นะครับผมมาช้าไปครับ teleport มัน delay ครับตัวของคามิวกระโดดรอดไปได้นะเดี๋ยวเก็บปูครับผมโซนแม่น้ำตรงนี้เอาไว้นะถ้าดักใครได้สักคนหนึ่งเนี่ยน่าจะดีนะอ่าไม่รู้ว่าจะมีใครมาไหมเดี๋ยวลองเดินไปเช็คดูเฮ้ยมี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 เห็นเงาเห็นเงาใครสาเรียบร้อยครับจังหวะนี้แตกไปเลยครับโดน skill คาม่านะตัวของ Ryze warp มาแต่ว่า warp เปล่านะไม่มีอะไรครับอ่าช็อตนี้ครับใครสาลึกอีกแล้วนะแล้วเพื่อนเราก็ไปลึกตามครับถอยก็ดีกว่านะไม่สวยครับไม่สวยมาเยอะมาเยอะครับผมมุมมืดครับแต่โดนฟิดเดอร์ jump scare นะครับผมบารอนนาชอก็ใกล้จะเกิดเราด้วยนะเดี๋ยวเรา save ดีกว่าทางด้านเลนบนครับถ้าเราสามารถเปิด fight ชนะนี้ได้น่าจะเอาบารอนและเกมน่าจะเปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวผมลอง ulti เดินไปเลยแล้วกันนะถ้าเจอก็เข้านะครับ อ่าเจอไหมเอาแล้วเจอเจอฟิดเดิลครับจังหวะนี้ยิงกระสุนน้ำแข็งใส่ไปเลยครับปาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับตัวของคามิวกระโดดเข้ามาผมต้องถอยแล้วครับผมผมใช้ skill ทุกอย่างออกไปหมดแล้วแต่ตัวของเซราฟีนครับต่อเสียงสวยมากไม่รู้ตัวข้างหลังไหมแต่ตัวฟิดเดิลเข้ามาคนเดียวแบบนี้ครับตัวแตกไปอีกหนึ่งครับผมฝั่งตรงข้ามตายไปสองตัวนะอ่าตายสามตัวครับผมจังหวะนี้แต่ฝั่งเราก็ตายสองเหมือนกันป๊อปปี้ยังยืนไหวอยู่นะตัวของไคสาพยายามยิงแต่เดินถอยออกไปแล้วตัวของลีซินเตะสวยมากครับเพื่อนเราเนี่ยจังหวะนี้คือสวยครับผมฝั่งเราทำได้ดีกว่านะผมว่าเปิดบารอนนาชอได้นะโอเคผมตั้งสมาธิไว้ให้ดีๆสำหรับการรับบารอนในครั้งนี้นะเดี๋ยวโดนรีแย่งจะแย่เอาครับผมแต่ป๊อปปี้ดันสวยอีกแล้วครับผมแล้วตัวของเสียงเซราฟีนครับต่อไปโดนตัวของไคซาต่อแบบนี้เรียบร้อยครับตัวแตกไปครับผมได้บารอนนาชอมานะวิแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าบารอนด้วยนะเป็นตัวของป๊อปปี้มาครับผมสอง object ใหญ่ครับลีซินตายแบบนี้ได้แน่นอนครับตัวของบารอนนาชอกับเอลเดอร์ดากอนครับอ่าอุ้ยแล้วฟิดเดิลเดินมาคนเดียวแบบนี้ตัวแตกได้นะอู้แต่ว่าโดน fear ครับผมโดน fear ขัดนะแต่โดนกระสุนน้ำแข็ง slow แบบนี้เซราฟีนต่อเสียงมาต่อเรียบร้อยครับติดเอลเดอร์ตัวแตกไปเลยครับฟิดเดิลสติ๊กตัวของคามิวครับเล่นไม่ได้ครับฝั่งตรงข้ามตายสามตัวนะตอนนี้เราดันก่อนครับไม่ต้องใจร้อนนะแล้วตัวของ Ryze มาทำอะไรตรงนี้อู้แรงแรงแรงอุ้ยโอ้โหแล้วมันชิ่งมาโดนผมไงแล้ว Ryze มันฆ่าผมได้ไอ้ชี้เออได้เอลเดอร์มายังไม่ทันเล่นเลยตัวแตกซะแล้วเดี๋ยวว่าชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมต้องออกตัวของตาต้านเวทแล้วนะไม่ไหวนะครับ Ryze แรงเกินนะฮะผมฆ่าผมได้หลายรอบมากครับแต่ว่าเพื่อนเราอะน่าจะได้ป้อมอยู่นะช็อตนี้ ตัวของป๊อปปี้กับตัวของ Ryze ครับดันแน่แต่ว่าฝั่งเรามี Elder Dragon ครับตัวของเขามีพยายามจะเข้ามาโอ้โหขนาดเขามีขนาดเรามี Elder เนี่ยโอ้โหเพื่อนเรายังจะสู้แทบไม่ได้อ่ะโอ้โห โอเคแต่ว่าป๊อปปี้เราถึกจัดครับยืนไหวอยู่ครับแต่ว่า Ryze เราต้องถอยออกไปแล้วนะตอนนี้คือคาม่ากับเซราฟินกำลังเดินขึ้นมาช่วยครับตัวของป๊อปปี้ยังดันสุดครับด้วยความที่มันมี buff Elder ครับมันห้าวได้นะถ้าเพื่อนมาถึงเมื่อไหร่นะแล้วต่อเสียงไปโดนไหมโอ้โหโดนตัวหนึ่งครับผมติด Elder ตายตัวของคาม่าฆ่าตัวของ Ryze ไปได้ครับโอเคครับเพื่อนเราจังหวะนี้ตรงเซราฟีนนะโอ้โหเก็บตัวของรีซินไปได้อีกครับผมเป็นการที่ได้ Elder มาแล้วมานั่งพากให้เพื่อนแทนนะไม่ได้เล่นเลยฮะเศร้าฮะโอเค จังหวะนี้เพื่อนเราจบบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ยเซราฟีนโดนไล่ครับผมเดี๋ยวกำลังไปช่วยครับกำลังไปช่วยครับโอ้โหกดโกดกดตีวิ่งมาแล้วนะทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมครับกระโดดหลบเหรอกระโดดหลบเหรอเรียบร้อยครับผมได้ kill มาอีกหนึ่งครับตัวของคามิวครับเนี่ยตอบโต้ตัวของ Kha'Zix ได้ฮะผมเพิ่งสังเกตนะว่า build เนี่ยที่ผมจัดขึ้นมาเนี่ย skill หนึ่ง Kha'Zix นี่ไม่มี cooldown เลยนะถ้าเกิดติด passive แบบเป้าหมายเดียวอะมาฮะโซนปูนี้ใครหลุดมาผมใส่สุดนะผมมีกระสุนน้ำแข็งต่อให้เซราฟีนได้ครับมาชงเซราฟีนแบบสุดๆแต่ตัวของฟิเดอร์ติกครับนี่โดนกระสุนน้ำแข็งต้องแฟดออกไปครับจังหวะนี้ตัวของเซราฟีน ulti flash ไปเป็นที่เรียบร้อยตัวของฟิเดอร์สติ๊กตัวแตกไปเลยครับผมแล้วบารอนนาชอครับผมเกิดพอดีนะจังหวะนี้เป็นเรื่องงามยามดีที่จะเอานะถ้าเราได้บารอนนาชอมาเนี่ยเราน่าจะชนะได้เลยครับหรือว่าเราจะเปิดคนก็ได้นะเพราะว่ากำลัง fight ตอนนี้เรามีดีดูดีกว่านะครับผมอ่ายังไงยังไงแล้วป๊อปปี้เราเปิดเข้าไปแล้วครับตัวของ Ryze นะผมโดนดันเข้าไปเรียบร้อย Ryze ตายครับโดนตัวของเซราฟีนะแล้วโอ้โหป๊อปปี้เราใส่สุดมากครับผมพึ่งพาได้จริงๆครับผมแทงคนนี้นะอ่าเดี๋ยวเรารอ minion ทางด้านเลนบนเข้ามาสมทบอีกน่าจะจบได้ครับผมแล้วก็โดดเข้าไปปาดตัวของไคซาตัวแตกไปเลยครับตัวของลีซินพยายามจะเข้ามากันบ้านแต่กันไม่ไหวแล้วแต่ตอนนี้ป้อมตีผมอืมหืมแตกตอนจบนะฮะโอ้ยทำไมผมรู้สึกว่าผมโดนแกงจังวะไนเดอร์ก็ไม่ได้เล่นช็อตสุดท้ายมาโดนป้อมตีตายอีกโอ้ยอนาถจัดโอเคภาพรวมเกมนี้ก็ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกรด S เนี่ยผม เอ็ม วี พี เป็นของเซราฟีนนะครับผมไม่ใช่ผมนะตอนนี้แต่เซราฟีนเสิร์ฟสวยจัดๆนะหลายรอบมากนะครับก็ build Kha'Zix build เนี่ยจะเป็น build ที่มี damage แบบว่า burn เรื่อยๆนะครับผมมีเด้งเลือดจากตัวของ Runegraft Undying กับตัวของ ดี วาย มาผสมกันนะแล้วก็จะได้ความแรงจากตัวของ Black Cleaver กับตัวของมานาโมเนะนะครับผมก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถปาดได้เรื่อยๆนะยืน trade ได้เรื่อยๆมีเลือดมีเจาะเกราะนะครับผมมีเด้งเลือดนะก็ใครที่ยังไม่เคยลองนะก็ลองนะสายนี้จะเก่งกับพวกตัว fighter นะเน้นในเรื่องของการแบบยืน trade เล่น teamfight ระยะยาวนะแต่ถ้าเกิด burst one shot เนี่ยอาจจะทำไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะสำหรับ build นี้นะเพราะว่ามันเป็น build ที่เป็นเน้นที่แบบว่าต้องมีเลือดนิดหน่อยเอาไปป่วนใน teamfight เข้าไปคุกวงในอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย